องค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ร่วมกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ได้จัดทำโครงการ TBCSD Green Meeting ขึ้น เพื่อรณรงค์ให้องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน นำแนวทางการจัดประชุมสีเขียวในองค์กรไปประยุกต์ใช้ และส่งเสริมให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยองค์กรที่เข้าร่วมโครงการ จะได้รับการรับรอง Green Meeting Certification จากองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยการจัดประชุมสีเขียว Green Meeting เป็นรูปแบบของการจัดประชุม สัมมนา ฝึกอบรม โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยให้ความสำคัญในขั้นตอนต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง การเรียนเชิญและการประชาสัมพันธ์การประชุม ประชาสัมพันธ์และส่งจดหมายเชิญผ่านทางเว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต อีเมล เพื่อลดการใช้กระดาษและการขนส่ง ระบุให้มีการส่งแบบตอบรับการเข้าร่วมการประชุมทางอีเมล หรือทางโทรศัพท์ ระบุในจดหมายเชิญว่าเป็นการจัดประชุมตามหลักการ Green Meeting แจ้งให้ผู้เข้าร่วมการประชุม งดใช้เสื้อสูทและเสื้อนอกระหว่างการประชุม สอง การจัดเตรียมเอกสารประกอบการประชุม ส่งเอกสารการประชุมทางอีเมล และแจ้งให้ผู้เข้าร่วมการประชุมนำเอกสารมาเอง เตรียมไฟล์ข้อมูลให้ดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ต จัดทำเอกสารการประชุมเฉพาะที่จำเป็น สั้น กระชับ ได้ใจความ เลือกใช้กระดาษรีไซเคิล จัดพิมพ์เอกสารการประชุมเป็นสีขาวดำเท่านั้น และจัดพิมพ์ทั้งสองหน้า สาม การจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ เลือกห้องประชุมให้เหมาะสมกับจำนวนผู้เข้าร่วมการประชุม ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพสูง เช่น หลอดประหยัดไฟ เครื่องปรับอากาศเบอร์ห้า รวมถึงเลือกใช้อุปกรณ์ที่ได้รับการรับรองฉลากสิ่งแวดล้อม ได้แก่ฉลากเขียว และฉลากลดคาร์บอนเป็นต้น ปรับตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ตกแต่งสถานที่โดยใช้ไม้ประดับที่ปลูกในกระถางหรือถุงเพาะชำ แทนการใช้ดอกไม้เพื่อลดปริมาณขยะ และนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ลดการใช้โฟมและพลาสติก เตรียมถังขยะแยกประเภทสำหรับขยะรีไซเคิลและขยะมูลฝอยทั่วไปอย่างเพียงพอและชัดเจน สี่ การจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม จัดมุมเครื่องดื่มและอาหารว่างให้ผู้เข้าร่วมการประชุมบริการตัวเอง จัดบริการน้ำดื่มในขวดแก้ว หรือเหยือกพร้อมแก้วเปล่า แทนการเติมน้ำในแก้วเตรียมไว้ เพื่อลดการสูญเสียน้ำ จัดบริการอาหารจานเดียวสำหรับการประชุมที่มีผู้เข้าร่วมการประชุมต่ำกว่า ยี่สิบ คน และในกรณีที่มากกว่า ยี่สิบ คน สามารถจัดอาหารแบบบุฟเฟ่ได้ สนับสนุนวัตถุดิบสำหรับเตรียมอาหารและเครื่องดื่มที่หาได้ในท้องถิ่น ใช้ภาชนะที่คงทนถาวร และนำกลับมาใช้ได้ใหม่แทนวัสดุจำพวกโฟม พลาสติก กระดาษ หรือวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ จัดให้มีภาชนะแยกเศษอาหารเครื่องดื่ม เพื่อสะดวกต่อการนำไปใช้ประโยชน์ต่อ หรือกำจัดทิ้ง ห้า การจัดเตรียมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการประหยัดพลังงานและลดปริมาณขยะ ปิดเครื่องฉาย แอล ซี ดี หรือเลือกเป็น Standby Mode หากไม่ได้ใช้เป็นเวลานาน เลือกใช้รางวัลหรือของที่ระลึกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เตรียมภาชนะเพื่อรองรับเอกสารต่างๆ ที่ผู้ร่วมงานไม่ต้องการ เพื่อนำไปใช้เป็นกระดาษรีไซเคิล ผลที่ได้รับจากการจัดประชุมสีเขียว ผลกับองค์กร ลดค่าใช้จ่ายขององค์กร จากการลดการใช้ทรัพยากรและพลังงาน สร้างชื่อเสียงและประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร ให้สังคมรับทราบถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ในด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพนักงาน ในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ผลกับพนักงานในองค์กรและผู้เข้าร่วมประชุม สร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่ดีด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม สร้างความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน การรับรอง Green Meeting Certification องค์กรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับการตรวจประเมินเพื่อพิจารณารับรองการจัดประชุมสีเขียว โดยนักวิชาการจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง Green Meeting คือการให้การรับรองกับองค์กรที่นำแนวทางการประชุมสีเขียวไปประยุกต์ใช้ได้จริงในองค์กร โดยมีอายุ สาม ปี เมื่อครบอายุแล้ว สามารถยื่นขอต่ออายุการรับรองได้ สอง Green Meeting Plus คือการให้การรับรองกับองค์กรที่นำแนวทางการจัดประชุมสีเขียวไปประยุกต์ใช้ได้จริงในองค์กร พร้อมมีการส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรคู่ค้า หน่วยงานที่ขอรับทุน และองค์กรที่รับการว่าจ้างให้นำแนวทางการจัดประชุมสีเขียวไปประยุกต์ใช้อย่างเป็นรูปธรรม กุญแจสู่ความสำเร็จของ Green Meeting หนึ่ง กำหนดให้ Green Meeting เป็นนโยบายและแนวปฏิบัติขององค์กร สอง สร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับพนักงานในทุกระดับขององค์กร สาม จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และรณรงค์สร้างเสริมจิตสำนึกและกระตุ้นให้เกิดการปรับพฤติกรรมของพนักงานในเรื่องการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการประหยัดพลังงานอย่างต่อเนื่อง การสมัครเข้าร่วมโครงการ บริษัทและองค์กรที่สนใจเข้าร่วมโครงการหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โปรดแจ้งความประสงค์มายังสำนักเลขานุการองค์กรธุรกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามช่องทางนี้ โทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม สาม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  ต่อ ห้าศูนย์เก้า โทรสาร ศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ สี่แปดสองหก แปด อีเมล Pinyada แอท ที อี ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และสามารถดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อี ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ที บี ซี เอส ดี สแลช โปรเจกต์ สแลช กรีนมีตติ้ง ดอท เอช ที เอ็ม แอล